ครับรางวัลขวัญใจชาวแสดดำได้แก่ แทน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 พอดีดนตรีไม่พร้อมนะครับ หมายเลข15ครับ นางสาวพรพันธ์สันติรักพงศ์นะครับประกวดในตัวละครบุษบาครับขอเรียนเชิญรับรางวัลบนเวทีครับ ขวัญใจชาวแสดดำนะครับเรียกได้ว่ามีความสวย ที่บอกว่าหลงลูกบุษบานะครับจากวรรณคดีก็มาจากตรงนี้เองนะครับความสวยของนางบุษบานะครับ ขอเชิญคุณครูนงเยาว์บนเวทีด้วยนะครับ เป็นเงินรางวัลสายสะพายแล้วก็เกียรติบัตรนะครับ เรียกได้ว่าบนเวทีตอนนี้ เต็มไปด้วยนางงามเก่าไม่ว่าจะเป็นธิดาจากอำเภอน้ำพอง <laughs> แล้วก็ธิดาจาก ธิดาหมากเข่งนะครับของอำเภอประทาย แล้วก็ธิดางานงิ้วจากจังหวัดมหาสารคามสำหรับผมธิดาบุญข้าวกี่นะครับ จากอำเภอวาปีปทุม